รักพี่เป้าไม่ต้องรักมาก รักน้อยๆ
แต่ให้โดนโดนโดนให้โดน
ขอให้รักชนะนานๆ พี่น้องครับนี่คือตัวจริงเสียงจริง พี่เป้าเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในทีมงานก็ว่าได้นะครับแล้วก็ พี่เป้าเป็นคนมีอุดมการณ์อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันหนึ่งเขาเห็นโครงการเราดี วันหนึ่ง เขามีโอกาสได้มาช่วยพี่น้องประชาชนเขาบอกว่า เขาให้แต่ ความสุข การบันเทิงความบันเทิงความสุขทางใจแต่วันนี้เขามีโอกาสให้ทั้งสองอย่างทั้งความสุขทางใจทั้งอาชีพพี่น้องครับวันนี้ขอโอกาสบนเวทีนี้ให้พี่เป้าสายัญสัญญาของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้พี่เป้าหน่อยครับ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆถ้าพูดไทยแล้วมันไม่ค่อยดังอ่ะ
เรื่องที่สอง
ว่าวไทยปกติลิ้นมันแข็งนะครับ
Hello, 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 hello.
ดีใจมากๆครับวันนี้ที่ได้มีโอกาส มาพบปะสังสรรค์กับ พี่น้องชาว อำนาจเจริญ พร้อมชาวตำบลใกล้เคียงทั่วทุกสถานที่ ดีใจครับ ไม่เจอกันนานแล้ว รู้สึกคิดถึง มาวันนี้ ในนามของโครงการ ไม่มีทุนก็เป็นเท่าแก่ได้ มาในนามของ ศิลปินผู้มีหัวใจรักประชาธิปไตยยิ่งนัก มาในนามคนที่มีหัวใจสีแดง ไม่ใช่แดงแค่หัวใจนะครับ แต่งตัวอาจจะไม่ เป็นสีแดงครับใส่เสื้อ แต่เลือดของผมทุกหยด แดงทุกอนู ฉะนั้นวันนี้ได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์ดีใจอบอุ่นใจ ปราบปลื้มใจที่เห็น แฟนๆพี่น้องประชาชนชาวอำนาจเจริญ มีความสมัครสมานสามัคคี รวมเป็นหนึ่งเดียวใจเดียวกัน พร้อมที่จะ สร้างสรรค์ พร้อมที่จะให้การสนับสนุน กับโครงการที่จะให้ จังหวัดอำนาจเจริญ มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ ดีใจมากๆครับ ที่เห็นพี่น้องชาวอำนาจ รวมเป็น หนึ่งใจเดียวกันนี่ครับและขอให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป ไม่มีอะไรครับท่านทั้งหลาย ประชาธิปไตยเท่านั้น ที่จะ ครองโลก มันไม่ยากอะไรครับ ทุกวันนี้ เรามีทางเลือกอยู่สองอย่าง ใครก็ตาม ถ้ารักประชาธิปไตย ก็ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจปกป้อง พรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยก็แล้วกัน แต่ถ้าใครผู้ใดรักแบบเผด็จการรัฐประหาร ก็ ให้การสนับสนุนกับ พรรคการเมืองพรรคการเมืองพรรคนั้นๆผมไม่จำเป็นต้องบอกว่าพรรคไหนคิดว่าพี่น้องชาวอำนาจเจริญคงจะทราบดีแต่สำหรับผมแล้ว เชิดชูประชาธิปไตยเหนือยิ่งสิ่งใด ฉะนั้นวันนี้มาในนามศิลปินผู้มีใจรักประชาธิปไตย ก็พร้อมที่อยากจะร้องเพลงให้ฟังแบบประชาธิปไตยนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ประชาธิปไตยจงมีความเจริญรุ่งเรือง แต่ผม มีบุคคลหนึ่งที่อยู่ในใจผมเสมอมานะครับ อัศวินในดวงใจของผม ผู้ให้ความเป็นประชาธิปไตยสูงมากนั่นคือ ท่านนายกทักษิณนายที่อยู่ดูไบ ฉะนั้น ถ้าเราทุกคน รักคิดถึงปรารถนาต้องการคนดีให้ได้มีโอกาสกลับมา ปกครองบริหารบ้านเมืองแบบประชาธิปไตย พวกเราก็จงรักษาความเป็นประชาธิปไตยเอาไว้อย่าให้ใครมายื้อแย่ง อย่าให้ใครนำเอาเผด็จการหรือรัฐประหารมาแทรกแซงหัวใจเราให้ได้ เพราะหัวใจเราทุกคนเป็นหัวใจสีแดงไงครับ ค่อยว่าฟังเพลงก่อนดีกว่านะครับ <laughs> เรื่องการเมือง โอ้ใจว่าหน่อยแล้วว่ามีว่าหยังก็หู้แล้วว่าหัวใจสีแดงคือกันนะครับ ลองเพลงดีกว่าเนาะเอาลองเพลงให้ฟัง เอา เศร้าลองเปิดไก่จ๋ามีบ่ครับไก่จ๋า อยากฟังบ่ครับอยากฟัง ไก่จ๋านี่แหละครับเป็นเพลงแบบประชาธิปไตยนะครับ เอาไก่อยู่นี่นี่ ไม่ทราบซาวมีหรือเปล่านะครับ เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อเจี๊ยบ ใจไม่เคยยามเหยียบไม่ว่าเจี๊ยบสักนิดเดียว บ่ว่าอย่างเด้ครับบ่ว่าอย่าง สาวไก่จ๋า ดีใจครับเห็น พี่น้องชาวอำนาจเจริญรักกันสมานกลมเกลียวกันดีและคิดว่าขอให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป และ อยากให้เป็นมากกว่านี้นะ อยากให้เป็นมากกว่านี้ ผมเป็นคนแปลกอยู่อย่างใครก็ตาม ที่มีหัวใจเป็นประชาธิปไตยไม่มีเผด็จการไม่มีรัฐประหาร ผมพลีชีพพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและ พร้อมที่จะ ร่วมมือกับ องค์กรนั้นๆตลอดไป อ่ะ สาวครับ ไก่จ๋า บอแมน ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายสาวเลยครับขอสาวเลยครับ มีไหมครับ
มีเพลงไก่จ๋ากับเอาเพลงอะไรสองเพลง ไก่จ๋ากับเพลง
ไก่จ๋ากับ1 ปีที่ทรมานแล้วกัน อ่ะสองเพลง เพราะว่าเดี๋ยวจะได้พบกับอาจารย์นิสิต สินธุภัย ท่านมารออยู่แล้วนะครับขวัญใจของพี่น้องชาวภาคอีสาน ฉะนั้น สิ่งดีๆยังมีอีกเยอะที่อาจารย์นิสิตสินธุภัยจะนำมา เล่ากล่าวขานให้กับพี่น้องชาวอำนาจเจริญได้รับทราบว่า บ้านเราทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้านเมืองเป็นยังไง อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์นะครับ
อาจารย์เชิญหน่อยเดี๋ยวให้เขาร้องเพลงก่อนอาจารย์เชิญทั้งกลางอ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงสองเพลง
สาวมีไม่เอ่ย
เสียงไหมครับ มีไหม
ไม่มีเหรอ แล้วมีอะไรมีอะไรครับ เอาละถ้าไม่มีซาวไม่เป็นไรไม่มีซาวของสายัญสัญญาเลยเหรอแม่สุดยอดจริงๆเลย สุดยอดจริงๆเลยบริการ เอาอย่างนี้ ผมจะร้องเพลงพิเศษให้ฟังนะครับ เพลงนี้ ผมจะส่งใจ ไปยัง ผู้ที่อยู่แดนไกลที่ห่าง ที่ห่วงใยประชาชนนะครับ แด่อัศวินในดวงใจที่ผมได้เขียนจากความรู้สึก แบบสดๆกันเลยดีกว่านะครับ อยากฟังไหมครับแด่อัศวินในดวงใจ คนชื่อทักษิณประวัติโบยบิน มาจากถิ่นเหนือ เป็นผู้มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เพื่อปวงประชา สวรรค์บันดาลหน้าที่การงานอุปสรรคนานา พระเจ้าช่วยให้ มีค่า ประชาให้กำลังใจ ชีวิตรุ่งเรืองมุ่งสู่การเมืองแทนคุณแผ่นดิน สุดปลื้มคนชื่อทักษิณ ทำให้แผ่นดินระบือลือไกล ต่างชาติศรัทธาชื่นชมทั่วหน้า ไม่ว่าแดนไหน ทำดี5 ปีโดนไล่ ทั้งที่หัวใจเชิดชูแผ่นดิน เขาผิดอะไร ยายสังคมไทยถึงได้กล่าวโทษ เพียงสร้างคุณนะประโยชน์ เพื่อปลดชาติหมดหนี้สิน ประชาเลือกมาเขาจึงอาสารับใช้แผ่นดิน ไม่มีคนชื่อทักษิณ นี่ของแผ่นดินใครจะช่วยใช้ ช่างน่าสงสารถูกพวกจอมมารล้างผลาญแผ่นดิน กล่าวโทษให้ร้ายทักษิณ อยากจะบินหนีไปแสนไกล แต่ห่วงประชา กว่าจะได้มาซึ่งประชาธิปไตย ทักษิณคืออัศวินผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ในดวงใจคนไทยทั้ง เมือง ขอบคุณครับ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จะหลบหน้าไปไหน ไก่จะ ขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าว เขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มออกมา หัวใจฉันแทบบ้า โนนองน้ำตา อยู่นาน ไก่จ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียง ลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือน ลบรอยชอกบนกระดาน โปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับ